โดนรับหนึ่งตีติดรับสองโอ้โหแต่ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป
ทั่วไปในสนามสิบสองครับ
ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ
แท็กซี่เมืองเลยแข่งขันกับผาอึ่งทีมที่หนึ่งครับ ผาอึ่งไปรอแล้วครับแท็กซี่เมืองเลยอยู่ตรงไหนครับ
เอาครับลองมาดูครับ
แท็กซี่เมืองเลยครับลงทำการแข่งขันกับทีมผาอึ่งเลยครับ
ลูกนี้จะทำยังไงครับ <coughs> ดูก่อนว่าได้หกเมตรหรือเปล่านะครับลูกนี้ ถ้าไม่ได้ไปหกเมตรเนี่ยฝ่ายตรงข้ามครับทีมขุนชาญสามารถจับแกนวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นเลยครับ เอาครับได้หกเมตรครับผมลูกนี้ <coughs> เอาครับเรามาดูครับลูกนี้เข้าวงมา ตึบ โอ้โห ลูกนี้ครับขึ้นคุมโซนมาใบแรกครับ <coughs> เรามาดูว่าพี่โกลูกนี้จะทำไงครับเข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีตามใบครับผมใบแรก ใบที่สองจุกขึ้นมาแล้วใบที่สองใส่ขาไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับลูกนี้ เอาครับเรามาดูครับเชลชุมพร มือตีของอาร์ตพิจิตรครับเข้าวงมา โดนรับหนึ่งตีติดรับสองโอ้โหแต่ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับอีกลูกนึงเนี่ยออกนอกสนามไปแล้วผมลืมไป เอาครับพี่น้อยครับ ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้น่าจะเปลี่ยนไปแล้วได้หนึ่งแต้มครับผมในสนาม <coughs> เอาครับเชลชุมพรครับผมตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับลูกนี้ เข้าวงมา จุกขึ้นมาโอ้โหแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งใบครับใบนี้เชล ตีได้ดีฮะ เอาครับพี่น้อยเข้าวงมาครับ จบครับตึบลูกนี้พี่น้อยขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมขุนชาญได้อีกหนึ่งลูกฮะ เอาครับเราดูครับเชลครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีติด โอ้ตีโดนรับสองตีติดรับสามเลยครับลูกนี้ <coughs> จุกขึ้นมาโอ้โห สามแต้มในสนามครับตอนนี้เกมสิบสามนะครับ ใครถึงสิบสามแต้มชนะครับในรอบน็อกเอาท์ เอาครับเข้าวงมา จบมาตึบ ลูกนี้โอ้โหหลุดโซนไปเยอะเลยครับทั้งนั้นทีมของคุณชาญ <coughs> เอาครับพี่โกลูกนี้จะเล่นยังไงครับ เข้ามา จบครับ โอ้โหพิงเลยครับใบสุดท้าย เอาครับเรามาดูครับพี่อาร์ตพิจิตรจะเล่นยังไงครับเหลืออีกสองใบในมือฮะ ในสนามนี่เสียอยู่หนึ่งแต้ม ลูกนี้นี่จะตีก่อนเลยหรือเปล่าครับผม เผื่อคัดออกได้ จุกขึ้นมาโอ้โหเลยไปครับผมใบนี้ ตีไม่ได้แล้วครับต้องขึ้นเก็บแต้มเอาครับลูกนี้ทั้งนั้นทีมของอาร์ตพิจิตร จบมับตึบ แล้วได้หนึ่งแต้มในสนามไปหรือเปล่าครับผม เอาขอวัดก่อนหรือเปล่า โอเคครับทีมของอาร์ตพิจิตรได้หนึ่งแต้มในสนามครับผม